โครงการการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย โครงการดีเด่นของชาติ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำพุทธศักราช 2556 การพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้ก้าวหน้านั้น คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาศักยภาพ การแข่งขันเทคโนโลยีให้ประเทศทัดเทียมกับต่างประเทศ ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ จึงได้จัดทำโครงการการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียน นิสิต นักศึกษา ได้มีโอกาสพัฒนาทักษะการพัฒนาซอฟต์แวร์ และนำความรู้ที่เรียนมาประยุกต์ใช้ได้จริง
เดินดีเป็นอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกครับที่ช่วยเหลือผู้ป่วยอัมพฤกษ์ทำให้คนไข้เดินได้เหมือนเสมือนคนปกติครับ
เราจะได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยโครงการเราน่าจะมีประโยชน์กับสังคมไทยนั่นเองครับผม
โครงการการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย โดยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการนี้ริเริ่มเมื่อพุทธศักราช 2537 ได้จัดให้มีเวทีการแข่งขันในระดับประเทศ เพื่อสรรหาผลงานดีเด่นในระดับชาติ ผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทจะได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อให้การดำเนินโครงการมีประสิทธิภาพและสัมฤทธิ์ผล โครงการยังได้กระจายโอกาสไปยังเยาวชนในส่วนภูมิภาค ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยในแต่ละภูมิภาค จัดตั้งศูนย์ประสานงาน มีการประชาสัมพันธ์โครงการ การมอบทุน จัดให้มีการฝึกอบรมระยะสั้น
คาดหวังว่าจะทำให้เราได้คนที่มีความเข้าใจในการเขียนซอฟต์แวร์ที่ดีนะครับ ซึ่งจบไปแล้วเนี่ยก็จะมีอาชีพเป็นคนพัฒนาเขียนซอฟต์แวร์ในภาคอุตสาหกรรม หรือมาเป็นนักวิจัยในสถาบัน วิจัยระดับชาติที่จะมาช่วยสร้างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีต่างๆ
เยาวชนจากโครงการสามารถแข่งขันจนได้รับรางวัลจากเวทีระดับนานาชาติ สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยต่อเนื่องทุกปี เป็นโครงการที่ทำหน้าที่เป็นผู้คัดสรร บ่มเพาะ และสร้างโอกาสให้กับเยาวชนไทย ได้แสดงความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ประสบผลสำเร็จ คณะอนุกรรมการพิจารณาคัดเลือกบุคคล หน่วยงานและโครงการดีเด่นของชาติ ในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติสำนักนายกรัฐมนตรีจึงเห็นสมควรยกย่องให้ โครงการการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย เป็นโครงการดีเด่นของชาติ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำพุทธศักราช 2556